ค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ พี่น้องแล้วก็ผู้ปกครองผู้รับใช้ของพระองค์ทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้นอกจากเรามานมัสการพระเจ้าแล้วเนี่ยเรายังมา สำแดงออกถึงการเชื่อฟังหรือว่าสำแดงออกถึงการที่เราในส่วนตัวก็อยากจะขอบพระคุณพระเจ้าอยากจะอ่านพระคัมภีร์ก่อนนะคะที่อาจจะแบ่งปันนะคะสดุดีหนึ่งร้อยสามสิบหกข้อหนึ่งถึงสี่บอกว่าจงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงพระคุณ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจถวายแด่พระองค์ผู้ทรงกระทำการมหัศจรรย์ทั้งหลายแต่องค์เดียวเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจค่ะก็อยากจะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ทุกคนที่มีส่วนในชีวิตนะคะขอบคุณพระเจ้าที่ อยากจะแบ่งปันขอบคุณพระเจ้าที่มีคุณพ่อที่ใจดี ขอบคุณพระเจ้าที่ เป็นลูกที่คุณแม่โปรดปรานเป็นลูกคนเล็ก ขอบคุณพระองค์สำหรับพี่ๆที่ ดูแล แล้วก็ให้โอกาสพี่บางคนเขาก็ไม่ได้เรียนนะ <laughs> ก็ให้น้องเรียนเพราะว่าสมัยก่อนอาจจะลำบาก แต่ในส่วนตัวแล้วอยากจะบอกว่าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่สาวแล้วก็มิชชันนารีหลายคน แล้วก็อยากจะขอบคุณผู้ปกครองประสิทธิ์แล้วก็ พี่น้องที่ เริ่มจะเห็นในภาพว่าเรามารู้จักพระเจ้าตั้งแต่เราเป็นนักศึกษา ตอนนั้นแต่ละคน เป็นนักศึกษาแล้วไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่มีไม่ มีหลายคนที่มีส่วน เป็นแบบอย่างที่ดีในการทุ่มเทจริงจังแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้า เพราะว่าเคยคิดว่าถ้าเราจะไปเป็นมิชชันนารีเนี่ยเราไม่มีพ่อแม่พี่น้องที่มีตำแหน่งเราไม่มี เราไม่มีใคร แล้วเรามันจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าเราถวายตัวแล้วมันมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงแต่เป็นเพราะพระเจ้าที่ ตั้งแต่ที่เราเป็นนักศึกษาตั้งแต่ที่เรา รับใช้พระเจ้าแล้วจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในสายตานะเพราะว่าในส่วนตัวเป็นคน เป็นคนที่ไม่ใช่คนกล้าหาญเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่กล้าที่จะไปในที่ที่ไม่ไป แล้วก็หลายอย่างแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าจริงๆแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นผู้ทำงานในจิตใจของผู้นำแต่ละคนเติบโตขึ้นทำงานและเป็นผู้นำมี เป็นผู้ปกครองเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็มีความประสบความสำเร็จพอสมควรแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีเรามีความไว้ใจและรู้จัก อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะบอกขอบคุณพระเจ้า เอ่อเรา คือเมื่อเราเมื่ออยากจะหนุนใจเราเมื่อพระเจ้าเรียกเราเมื่อพระเจ้า ไม่ใช่เราไปขอขอคนนั้นคนนี้นะบอก มาเรียกมาสนับสนุนเรานะ แต่เป็นพระเจ้า ที่ทำงานในจิตใจ แล้วก็เราก็ต้องวางใจพระเจ้าด้วยว่าพระเจ้าเป็นผู้ทำ แล้วเราก็ทำส่วนของเราเราสัตย์ซื่อในส่วนของเราแล้วก็น้ำน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะฉะนั้นก็ อยากจะบอกว่าเป็นพระคุณซ้อนพระคุณเราได้รับจากความบริบูรณ์ของพระองค์เป็นพระคุณซ้อนพระคุณตั้งแต่ สองพันสาม เมื่อออกไปจาก อ่าหมายถึงไปรับใช้ในฐานะมิชชันนารีเมื่อเราออกไปรับใช้เรากล้าออกไปความไว้ใจของเราเนี่ย ต้องไปอยู่ที่พระเจ้ามากขึ้นเพราะว่าเราไปกับพระเจ้า แล้วก็เราก็ เห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเห็นความดีของพระเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้าคงได้เห็นภาพต่างๆที่เกิดขึ้นในการในตลอด ยี่สิบ ปีที่ออกไปก็ได้มีประสบการณ์หลายอย่างแล้วก็ได้มีโอกาสประกาศสร้างสาวบุกเบิกแล้วก็มีส่วน ก็พระเจ้าก็ให้โอกาส ดำเนินชีวิตหรืออยู่จังหวัดนั้นเวลานั้น เป็นระยะเวลาที่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่ว่าเมื่อเห็นว่าพนมเปญเนี่ยมีคริสตจักรเยอะ มีมิชชันนารีเยอะแล้วก็คริสตจักรกำลังเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นมิชชันนารีก็จะออกไป ต่างจังหวัดแล้วก็ไปสำรวจแล้วก็ถ้าเราออกไปเป็นคนโสดกับครอบครัวก็ไม่เหมือนกัน เราจะต้อง พิจารณาดูหลายอย่างด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าในส่วนตัวก็พระเจ้าทรงนำให้ไปที่เมืองเล็กๆจะเห็น ถ้าจะเห็นในแผนที่แกบเป็นจังหวัดเล็กๆเท่านั้นเอง นะคะแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าไปที่นั่นก็ โดยคำอธิษฐานแล้วก็แต่มีความเชื่อและมีความหวังว่าประชาชนที่นั่นเขาก็ต้องการความรอดนะคะเขาก็ต้องเขาก็ต้องการการ ความรักของพระเจ้าที่จะนำเขามารู้จักกับพระเจ้าแล้วขอบคุณพระเจ้าไปอยู่ที่นั่นก็ มีคริสตจักรเกิดขึ้น มีผู้เชื่อเกิดขึ้นและกำลังเติบโตขึ้น นะคะก็ขอบคุณพระเจ้ามีความหวังเมื่อก้าวออกไปในเทอมที่ห้านี้ มี ชั้นระวีแล้วแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นแต่ว่าในส่วนตัวนั้นก็ อยากจะให้คริสตจักรหรือว่า เป็นสิ่งที่ปรารถนาคือให้คริสตจักรหยั่งรากลึก ในพระวจนะแล้วก็ขยายออกไปในหมู่บ้านแล้วก็มีนิมิตเกี่ยวกับเรื่องของพันธกิจโลกนะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะ เห็นคริสตจักรที่นั่นเกิดขึ้นในขณะเดียวกันไม่ใช่แต่ ในส่วนของ การอวยพระพรที่ไปข้างหน้าในการเสริมสร้างคริสตจักรในการประกาศหรือในการสร้างสาวกหรือถ่ายทอดนิมิตอพันธกิจโลกแต่อยากจะเห็นพระเจ้าอวยพรข้างหลังด้วยเหมือนกันคริสตจักร ที่เหมือนที่ เด็กๆใช่ไหมแล้วก็หนุ่มสาวหรือผู้ใหญ่จะมีโอกาสมีส่วนมากขึ้นหรือบางคนที่เขาเองจะก้าวออกไปเป็นมิชชันนารีด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าอวยพรเทอมนี้เทอมที่ห้าขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้ก้าวไปแล้วก็รับใช้อีกหนึ่งเทอมนะคะอ่าแล้วก็ คือก่อนจะเกษียณว่างั้นเถอะเราอายุพอสมควรแล้วนะเราไม่รู้แต่ว่าก็ยังมีโอกาสแล้วก็ มีโอกาสที่จะเสริมสร้างหรือทำอะไรนะคะถ้ามี mission trip ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็อยากจะหนุนใจด้วยก้าวไป นะคะในงานพันธกิจโลกหรือในงานรับใช้พระเจ้า อวยพรชีวิตของเราและพระเจ้าให้เราเป็นพรสำหรับ ประชาชนที่นั่นแล้วก็เป็นพรสำหรับ พี่น้องที่จะก้าวไปใน งานพันธกิจโลกจริงๆแล้วมีหลายคนที่มีความกล้ามีความเก่งมีศักยภาพมี ไปได้นะคะแต่พระเจ้าเลือกนะคะเพราะฉะนั้นหนุนใจหนุนใจเราทุกคนถ้าเรามีความเชื่อและเราพึ่งพาพระเจ้าและเราแม้ว่าเราไม่กล้าแต่เมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะให้เรามีความกล้าหาญและพระเจ้า ปกป้องเรานะคะ ปกป้องเราแล้วก็ช่วยเราในการดำเนินชีวิตอยู่นะไม่ว่าเราไปที่ไหนพระเจ้าก็ นำหน้าเราแล้วก็ดูแลเราปกป้องเราและให้เราเป็นพรเป็นความสว่างของทุกที่นะคะจังหวัดแกบเป็นจังหวัดเล็กๆเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจไม่ได้อยู่ในสายตานะคะไม่อยู่ในสายตาของอมเอฟไม่อยู่ในสายตาของมิชชันนารีนะเพราะว่าเป็นเมืองเล็กไม่ไม่ไม่คุ้มกับการลงทุนแล้วก็เป็นเมืองคล้ายๆกับท่องเที่ยวด้วยคนที่ไปที่นั่นก็ไปพักผ่อนแล้วก็กลับไปทำงานแต่ว่าได้ยินเสียงของ พี่น้องบางคนว่าที่นี่ขาด ครูสอนพระคัมภีร์ ขาดทำไมไม่มองเห็นถึงจิตวิญญาณและหลายสิ่งอย่างก็ไป เยี่ยมเยียนแล้วไปพบคริสตจักรไปอยู่ห่าง ทุ่งนา นะ เราก็มีความคิดเอ๊ะทำไมเขาคริสตจักรไม่อยู่ในเมืองบ้าง ทำไมอยู่ใกล้ๆคนที่จะไปละไปที่นั่นน่ะ ไม่ง่ายนะ แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่ องค์การก็อนุญาตให้ไปลองดู นะคะไปอยู่แล้วก็ ชาวบ้านแล้วก็ประกาศและมีคนเชื่อแล้วก็เดี๋ยวนี้กลายเป็นคริสตจักรแต่ว่าเราอยากจะเห็นคริสตจักรที่เข้มแข็งคริสตจักรที่มีนิมิตของงานพันธกิจโลกด้วย ขยายออกไปอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นภาระใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ อธิษฐานนะคะค่ะก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้สำหรับทุกคนที่มีส่วนในวันนี้น้องเบนด้วยแล้วก็น้องพอลล่าแล้วก็คุณต้นหรือผู้นำแต่ละคนขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณมากค่ะ